มาดูเรื่องของตัว US นะ Crime ตอนนี้เนี่ย sentiment ดูเหมือนว่า จะเทไปในทิศทางที่ดูจากบทวิเคราะห์ครั้งนี้นะเทไปทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อนๆเนื่องจากการเท liquidity เข้ามารอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหนานะครับแล้วก็ S&P ก็ตอบรับด้วยนะครับขึ้นไปอีกประมาณ 0.7 เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนเอนไปทางการขึ้นดอกเบี้ยหนักๆนะครับ ผมให้ดูตรงนี้หน่อยนะครับที่ US มีรายงานนะว่าทั้งหมดเลยเนี่ยอันเนี้ย150 billion นะที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะไม่ใช่190 เฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพิมพ์เงินช่วย ธนาคารไม่กี่แห่งนั่นนะ 2-3 แห่งนะที่จะ bank run เนี่ยไปแล้วนะประมาณ 150,000 ล้านดอลลาร์โหดมากนะครับ 150,000 ล้านไปไหนก็ละลายไปกับตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังจะคงพิมพ์เงินเพิ่มไปเรื่อยๆแน่นอนนะฮะเงินต่างๆจะไหลเข้าสู่ตลาดทุน โดยที่ไม่สนว่าเงินจะเฟ้อแค่ไหนนะครับนักลงทุนประชาชนธรรมดาเมื่อมีเงินในมือทำอะไรครับใช้ฮะใช้แน่นอนในเมื่อมันใช้กันเยอะๆนะครับการคุมเงินเฟ้อมันจะยิ่งหนักหนานะครับตอนนี้ภาพเงินเฟ้อผมเห็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะแย่นะครับเราอาจจะได้เห็นระยะยาวนะเราอาจจะได้เห็นเงินเฟ้อกลับไปที่2ดิจิตนะฮะระดับ 10% หรือเปล่านะฮะเพราะว่ายังแก้ยังไม่ถึงไหนเลยคุณก็พิมพ์เพิ่มกลับเข้ามาอีกแล้วและเหมือนจะพิมพ์เยอะซะด้วยสิครั้งนี้นะครับน่าสนใจแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยจะต้องขึ้นไประดับ2ดิจิตเหมือนสมัยพอล วอลเกอร์ไหมที่ไปแตะเกือบ 20% เลยโหดร้ายมากเลยนะตอนนั้นน่ะเศรษฐกิจแทบช็อกนะฮะคือ ต้นทุนสูงมากนะ แบบกู้เงินมาจ่ายดอก 18% เนี่ยมัน เหมือนไม่ใช่นะ ธุรกิจพังได้เลยนะครับงั้นเห็นไหมครับนี่คือแท่ง สีแดงเนี่ย Fed Open Emergency Lending Tap นะครับเนี่ยปี๊ดขึ้นเลยนะนี่คือ Emergency Lending นะให้กู้ฉุกเฉินนี่ คุณดูนะว่าตอนไอ้ Windows สมัย 2008 เนี่ยขนาดเขาช่วยกันเนี่ย มันยังแค่เนี่ยมันยังแค่ประมาณแสนล้าน ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ฮะอันนี้มันไม่ใช่นะอันนี้มันปี๊ดเดียวนะปี๊ดเดียวแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยแซงทุกทางโค้งเนี่ยเห็นไหม งั้นจะบอกว่าการอัดฉีด liquidity ครั้งนี้เป็นการอัดฉีดที่เข้มข้นที่สุด ในเชิงของระยะเวลา นะฮะการอัดฉีดเข้าไปประมาณ 150,000 ล้านเนี่ยปกติมันต้องใช้เวลากันเป็นเดือน พี่แกนี่สัปดาห์เดียวล่อไป 150,000 ล้านผมจะบอกว่ามันไม่น้อยนะฮะที่ฉีดเข้าไปถ้าดูจากกราฟเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ปี๊ดเดียวแท่งเดียวขึ้นไปเลยนะฮะงั้นน่าสนใจฮะว่าเงินจะเฟ้อหรือเปล่าแต่ได้ข่าวว่าจะอัดเพิ่มด้วยไปแถลงการร่วม อ่ะน่าสนใจอ่ะโอเค มาดูต่อนะครับ เรื่องของ US Bank นะครับ seek FDIC insurance นะครับ อันนี้เป็นข่าวหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตดีกว่า หลายสื่อไม่ได้รายงานเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าผมเห็นแล้วผมเอ๊ะอะไรบางอย่างแล้วกันผมมี point ผมก็ได้หยิบมารายงานนะครับ ในขณะที่ทุกคนไปสนใจ SVB ในขณะที่ทุกคนไปสนใจ Credit Suisse ในขณะที่ไปสนใจ UBS อะไรต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะในตลาดอเมริกานะครับ โดยที่ US Mid-Size Bank seek FDIC insurance for all deposits 2 years หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าจู่ๆเนี่ยธนาคารระดับกลางนะฮะก็ พร้อมใจกันส่งจดหมายนะฮะไปยัง SDIC FDIC นะคือประกันเงินฝากนะฮะประกันเงินฝากดอลลาร์บอกว่าเฮ้ย คุณช่วยมาประกันเงินฝากแบบเต็มเลยนะ all deposit ไม่ให้ประกันบางส่วนนะฮะเอาประกันทั้งหมดเลย นะฮะเป็นเวลา 2 ปี แล้วก็เดี๋ยว ค่าเบี้ยประกันอะไรจ่ายหมดนะ ปกติเนี่ยมันจะเป็น optional นะบางทีบางส่วนไม่ต้องประกันก็ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยขอประกันหมดเลยนะ เป็นเวลา 2 ปี คำถามคืออะไรรู้ไหม คือ มันนึกมันนี่มันเหมือนโควิดอ่ะเหมือนโควิด เพื่อนๆคิดว่าประกันโควิด เท่าไหร่นะ ประกันโควิดเนี่ย บริษัทประกันเจ๊งไหม จริงๆเจ๊งนะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่ มีแนวโน้มว่าทุกคนมันจะเป็นกันหมด แล้วถ้าทุกคนมาเคลมหมดไอ้เบี้ยที่เก็บมาไม่พอ ยังไงก็ไม่พอคิดภาพแน่นอนนะ เงินที่เก็บมาค่าเบี้ยกับเงินที่ต้องจ่ายต่อหัวไปแล้วทุกคนจะเป็นกันหมดขนาดนี้นะ มันลำบากนะการประกันเนี่ยมันต้องอยู่บนสมมติฐานที่ว่ามันต้องไม่เป็นทุกคนเลยมันจะต้องมีบางคนไม่เป็นและเป็นแค่ส่วนน้อย เราถึงจะเอาเงินมา cover ได้ถูกไหม แต่ว่าตอนนี้ ภาพที่เห็นคือ mid size ทุกคนเนี่ยต้องการจะประกันยาวไปเลย 2 ปี แล้วก็เป็น all deposit มันคือการบ่งบอกว่า bank run กำลังก่อตัวขึ้นหรือเปล่านะฮะมันกำลังเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ย คือไอ้ mid size bank พวกนี้ตอนนี้มันเริ่มมีการไหลของ liquidity ที่ออกอยู่ตลอดหรือเปล่า แล้วก็เริ่มเครียดกันนะว่าอีกหน่อย liquidity หรือสภาพคล่องมันจะไม่พอนะต้องเรียกให้ FDIC เนี่ยมาประกันทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมดูแล้ววิกฤตเนี่ยอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ 2-3 แบงค์นี่หรอกนะฮะบอกแล้วว่าวิกฤตแบงค์เนี่ยมันไม่เคยหยุดอยู่ที่แบงค์เดียวอยู่แล้ว มันต้องจับตามองนะว่ามีแบงค์อื่นอีกหรือเปล่า และนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่สัปดาห์นี้ ผมอยากจะดูก่อนจะถึง FOMC นะฮะ งั้นสัญญาณบอกแล้วว่าเริ่มเขียนจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะ reportedly agree นะครับเรื่องของ a letter federal regulator นะครับให้มาประกันเงินฝากทั้งหมดนะ all deposits 2 years เป็นเวลา 2 ปีนะน่าสนใจแล้วกัน คนเราอ่ะถ้า ถ้าไม่รู้คือไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเป็นโรคอ่ะคือเรารู้ตัวว่าเรามีความเสี่ยงจะเป็นโควิดเราก็จะรีบไปทำประกันไง อันนี้ก็เหมือนกันนะเรารู้ตัวว่าจะมีความเสี่ยงจะเกิด bank run เราก็เลยรีบไปทำประกันกันใหญ่เลยนะทุกๆธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าสนใจน่าสนใจมากนะครับแสดงว่าแรงในการถอนค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรงั้นมาดูต่อนะครับ Google Trend นะฮะต้องบอกว่า Google Trend บ่งบอกไว้เลยนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา 2 weeks past 2 weeks นะครับมีการ search คำว่า bank run bank crisis เพียบเลยนะครับเรียกว่า keyword คำนี้นี่พุ่งกระฉูดเลยนะฮะ bank run bank crisis นี่คือแบบว่ากู search แต่คำนี้อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องเช่นFirst Republic Silicon Valley Bank Signature Bank คือโดน search กระจาย Credit Suisse นะฮะเขาเรียกว่า วุ่นวายกันหมดทั้งโซเชียลมีเดียนะทุกคนก็ search กันหมดแม้กระทั่งคนที่ไม่ค่อยสนใจการเงินเท่าที่ผมไปคุยด้วยเนี่ยก็ยังมาถามเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะแสดงว่าดังจริงนะฮะเรื่องนี้ดังจริง โอเคอันนี้คือ Google Trend นะเดี๋ยวไปดู อันนี้ Polygon โอเคจริงๆตั้งใจจะวันนี้จะ วันนี้มันไม่มีอารมณ์อธิบายเรื่องนั้นละตอนแรกผมว่าจะเปรียบเทียบตัว Polygon Subnet Polygon Supernet กับ Avalanche Subnet ให้ฟังนะฮะอันนี้มันจะคริปโตเดี๋ยวไว้ว่างๆพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะสองอันเนี้ยว่าเฮ้ยมันมีความเหมือนและความต่างยังไงสำหรับฝั่งของ Polygon Supernet กับ Avalanche หรือ AVAX Subnet นะฮะโอเคอาจจะเป็นเทคนิคหน่อยแต่ว่าน่าสนใจ